พุทธศาสนิกชนก็จะทำให้วัดนี้เป็นสถานที่โรมณียสถาน ซึ่งฟังวิสัยทัศน์แนวคิดของพระอาจารย์แล้วก็รู้สึกว่า น่าที่จะเป็นวัดต้นแบบอีกวัดหนึ่ง วัดไทยของ วัดไทยของชาวพุทธเราในสหรัฐอเมริกาอีกวัดหนึ่ง เพราะว่าพื้นที่ท่านเยอะมากๆคราวที่แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยปลูก ร่วมด้วยช่วยปลูก ต้นสน เยอะเลย เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวเราจะอธิษฐานพร้อมๆกันนะ พร้อมยังเอ่ยไหนญาติโยมพร้อมเตรียมปัจจัยไว้นะ เตรียมปัจจัยไว้เราจะตักบาตรปัจจัยทิพย์ปัจจัยทิพย์เนี่ยก็คือใครที่ปรารถนาอะไรหลังจากที่หย่อนลงบาตรแล้วก็ให้ทุกท่านได้สมปรารถนาใครอยากได้กรีนการ์ดบัตรเขียว citizen ใครอยากได้ทรัพย์สินเงินทองใครอยากได้ บ้านช่องห้องหอใครอยากได้ธุรกิจใหญ่โตก็ให้อธิษฐานเอา อธิษฐานจากการเอาปัจจัยหย่อนลงบาตรก็ขอให้ทั้ง9บาทนี้จงส่งผลดลบันดาลให้ความสำเร็จของเราที่เราปรารถนาไว้จงสำเร็จทุกประการ แล้วพระอาจารย์ท่านจะนำปัจจัยทุกบาททุกสตางค์มาบำรุงศาสนสถานแห่งนี้นะก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตตั้งใจ นะก่อนที่เราจะมีการตักบาตรเดี๋ยวพระอาจารย์คุยอะไรหน่อยไหม
ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มา ขออนุญาตพูดไทยช้าๆเพราะกลัวผิด ปลื้มใจ มากๆปลื้มใจหลายๆสำหรับ สายทานศรัทธาที่หลั่งไหลมา พื้นที่เป็น พื้นที่รองรับบุญของญาติของโยมทุกคน ที่มาแล้วจะได้มาบำเพ็ญบุญ สละทรัพย์ปัจจัยเป็นเบื้องต้น มากบ้างน้อยบ้าง ทุกบาททุกสตางค์นี้เหมือนเป็น น้ำทิพย์มาชโลม หล่อเลี้ยงให้ ความมั่นคงของวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเป็นอยู่ได้ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเราอยู่ไกลไม่มีกิจกรรมแต่ละอาทิตย์แต่ละวัน ก็อาศัยงานสำคัญสงกรานต์ปีใหม่ อาศัย งานบุญทอดกฐิน ทุกครั้งทุกปีที่ บำเพ็ญศาสนกิจมาก็จะมีฤดูกาลเข้าพรรษานั่นแหละจะมีจองเป็นเจ้าภาพ กันเทศมหาชาติ คุณแม่พันนีคุณพ่อสมภพเนี่ยเป็นเจ้าภาพกันมัดสี่ตลอดตั้งแต่ตั้งวัดมา รู้จักคุณพ่อคุณแม่นี่ จองตั้งแต่ปีแรกที่เราจัดจนมาถึง ปี 2019 เว้นปี 2020 ไม่มีกิจกรรมอันใดถ้าไม่มีต้นทุนจากการผาติกรรมมาจากทาง วัดเดิมเนี่ย ลำบากมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเวลาที่ญาติโยมมานี้ อธิษฐานจิตบริจาคปัจจัย รวบรวมกันมาได้เป็นกองบุญกองทุนนี่ ปลื้มใจมากเพราะฉะนั้น จงมีความสุขมีความปราบปลื้มในบุญที่ได้ทำ กับวัดบ้านนอกวัดบ้านไกล แล้วก็ขอให้บุญนี้จงเป็นบุญอันสำเร็จสำเร็จ ในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนาจงได้ประโยชน์เกื้อกูลแก่พระพุทธศาสนาให้มั่นคงและเป็นปฏิพรย้อนมา เป็นประโยชน์เกื้อกูลให้คุณโยมทุกคนทุกท่านที่ได้สละปัน ทรัพย์ปัจจัยให้เกิดเป็นโภคทรัพย์ร่ำรวยมั่นคงมั่งมีสีสุขกันทุกคนและให้เจริญใน อริยทรัพย์มีปัญญา รู้ธรรมผ่องใสใน ธรรมของพระพุทธเจ้าทุกคนทุกท่าน ด้วยประการทั้งปวงและสิ่งสำคัญขอให้ปลอดภัย ขอให้ผ่านพ้นจากอุปัทวะภัยอันตรายอย่าได้มาเบียดเบียนโรคาพยาธิทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียน นะชื่อว่า ความลำบากอย่าได้มาเบียดเบียนความอดอยากอย่าได้มาเบียดเบียนขอให้ มีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาให้มั่นคง เพราะนั่นคือ ญาติโยมมั่นคงวัดเราก็จะมั่นคงดังนั้นขอให้พรนี้สำเร็จสำเร็จผล ในเร็ววัน ด้วยเทอญ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันดังๆเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ยกปัจจัยทิพย์ที่อยู่ในมือเราขึ้นนะแล้วก็อธิษฐานจิตพร้อมๆกันแต่ว่าตามสุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหังโหตุ ทานที่ข้าพเจ้า ถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมา ซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเถิด ขอผลบุญนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้า สะอาด บริสุทธิ์ ด้วยกาย วาจา ใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน สาธุเดี๋ยวพระจะถวายพรพระแล้วโยมก็ตักบาตรนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหัง สัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาน สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก เวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆยทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลา ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโย ทักขิน โย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญาเขตัง สาติ พาหุง สหัสสะมะภินิมมิตสาวุธันตัง กรีเมขรัง ราชเสนามารัง ทานาทิธัมมวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต กาลานิ มาราติเรกมะภิโยจิตสาภาราติง โครัมปนาระวะกะมาขมะทัตตยาคัง สุทันตวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ นาราคิริง กะจวรัง อุตัง ทาวาคิจักกวสนีวสุทารุณันตัง ภุเสกวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเต คลานิ โอเคตคาคมติหาทาสุทารุณันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิภิสังขตมโน ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ ปัตตวานกาธมุทรัง อิวะคาปินิยาจินจายทุตถวจนัง ชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินัง มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทัง อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปชริโต จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชกัง วิปุตังมหิทธิง ภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภวตุ เต ชยมังคลานิ ทุกขาหาทิทิภุชเคนะสุทัตตหาตังพลัมมัง หิทานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาทายโย ทินาทิเนสรเตมตันทีกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานัง ตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโต ปะตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมัง ปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานรพันตเท ปาทาคิเน
ท่านใดยังไม่ตักเอามาเข้ามาเลยเนาะอธิษฐานจิตเอานะกลับไปแล้วขอให้เป็นเศรษฐีเหมือนชื่อวัดวัดอะไรเอ่ย วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีเพราะฉะนั้นใครกลับไปแล้วขอให้ตักบาตร9 บาทนี้ก็กลับไปก็นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบมือไปให้ได้แก้วมณีโสดสมกับสื่อวัดคือวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐี นะขออนุโมทนาอันนี้เป็นการตักบาตรปัจจัยทิพย์ปัจจัยทุกเหรียญจะบำรุงวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีทั้งหมดเนาะ อันนี้คือประธานใช่ไหม ต้องขอประกาศอนุโมทนากับท่านประธานคุณพ่อสมภพคุณแม่พันนี แย้มนินนะ แม้นนิน ขออภัยคุณพ่อสมภพคุณแม่พันนีแม้นนินได้ ในนามของ ประธานสงกรานต์ประจำปี 2564 ได้ถวายปัจจัย บำรุงวัดในงานนี้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,999 เหรียญ สา ธุ นะก็ต้องขออนุโมทนาใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปนี่คุณพ่อสมภพกับคุณแม่พันนีต้องหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแน่ๆเลย สมชื่อวัดใครมาวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีกลับไปเป็นเศรษฐีกันทุกคน ทุกท่านเนาะทุกท่าน ท่านใดยังไม่ตักบาตรเนาะอย่าพลาดโอกาสนะอย่าพลาดโอกาสนี้เป็นการตักบาตรปัจจัยทิพย์ เนาะ พร้อม มีอีกไหม ถ้าพร้อมแล้วขอท่านเจ้าหน้ามี คุณนิดจะมีใช่ไหมมีไหมหมดยัง มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งรอก่อนมา ลำดับต่อไปหลังจากนี้แล้วเราจะเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมอีกชุดหนึ่งของโยมจีดาจากนั้นจะเป็นการส่งน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ แล้วก็จะเป็นการแห่ต้นผ้าป่า ต้นผ้าป่าแล้วก็ผ้าบังสุกุลทุกท่านที่บูชาแล้วเราก็ถือแห่พร้อมกันนะทรายด้วยใครที่บูชาทรายจะชำระหนี้สงฆ์ก็จะเอาแห่พร้อมกัน3รอบ โอเคพร้อมนะ ทีนี้ โยม รวมบาทรวมบาทแล้วก็นับของบาทเนาะเราจะได้แจ้งยอดว่าปัจจัยทิพย์ที่เราได้จากบาทเท่าไหร่เอาบาทรวมกันเลยเนาะเอาบาทรวมกันมาช่วยกันหน่อยเนาะ เอาบาทรวมกัน
Can you
เอาใส่ในบาทเดียวกันรวมใส่ในบาท เดียวกัน
pour money into the one bowl and take the bowl and share away?
รวมไว้
พี่แก้ถ่ายให้หนูด้วยเดี๋ยวลำอ่ะ
ทีนี้ ทีนี้
นี่ของใครอ่ะ
ของพี่แหม่ม
เอ้า
แล้วของตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
เก็บบาทเลยเก็บบาทเก็บเก้าอี้พร้อมเลย
ถ่ายแต่ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์หนูก็ได้
วิดีโอนะ
เราลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงทางวัฒนธรรม
ปิดไอ้นี่เลยไหม ปิด Wi-Fi นะ
เนาะเป็นเซิ้งอีสานแล้วก็รดน้ำดำหัวจากนั้นเราจะแห่ต้นผ้าป่าแห่ผ้าบางสกุลแล้วก็แห่ทรายชำระหนี้สงฆ์
ปิดยังไงปิดอินเทอร์เน็ตอ่ะ เดี๋ยวมันจะเด้งแล้วมันจะหยุดอะเดี๋ยววิดีโออ่ะเวลาคนโทรอ่ะ
ท่านใดยังไม่ได้ บูชาเนาะก็ไตรละ10เหรียญทรายก็5เหรียญเนาะก็เราจะแห่พร้อมกัน
ปิด อินเทอร์เน็ตอยู่ไหนอ่ะ แล้วอินเทอร์เน็ตอ๋อ airplane ไปเลย หนูเอาวิดีโอนะ เอาทีละเพลงแล้วก็หยุดทีละเพลงเด้อ โอเค we gonna go after this คันนี้
ทราย5 บาททราย5เหรียญผ้าไตร5เหรียญ เราจะแห่ต้นผ้าป่าโดยรอบอีกหลังจากรายการรดน้ำดำหัวแล้วนะ ก็ท่านใดยังไม่ได้บูชาก็ติดต่อบูชาได้ที่เต็นท์ยังมีทราย ยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะใครบูชาทราย ก็จะเป็นมหาเศรษฐีเท่ากับเม็ดดินเม็ดทรายที่เราบูชาไว้ในพระศาสนาวัดนี้คือเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเนาะ ก็ ขอให้เราตั้งจิตตั้งใจ อันนี้วันนี้อาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยคือเรื่องลม แต่พอเราจะประกอบพิธีจริงๆลมก็เป็นใจให้กับเราเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าว แต่เมื่อเช้ามาพร้อมกับฝุ่นละอองนะแต่พอบ่ายมาแล้วก็เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกตินะก็เป็นที่น่าชื่นชมอนุโมทนาก็ถือว่า
Yes.
เทวดา
นี่
ได้
กีฬา phone.
ร่วมจิตร่วมใจ
Huh?
น้อม อนุโมทนากับพวกเรา ด้วย
You wanna take a video?
Oh, video here.
Yeah.
Picture here.
Okay.
So I think.
การแสดงเตรียม นะการแสดงของโยมจีดา
Let me make sure.
เตรียมการแสดงแล้วก็เตรียม การรดน้ำดำหัว สำหรับต้นพระป่า หลังจากรดน้ำดำหัวแล้วเราจะแห่ต้นพระป่าทุกท่านก็เตรียมต้นพระป่าไว้เนาะท่านใดที่ไม่ได้มีต้นพระป่าก็บูชาทรายบูชาผ้าบังสุกุล เพื่อที่จะร่วมขบวนแห่ด้วยกันเราจะทอดตอนบ่ายพร้อมกันทั้งหมดเนาะ ทราย5เหรียญแล้วก็ ผ้าไตร10เหรียญเนาะ10เหรียญ เห็นมีคุณกล้า เป็นอุบาสกของวัดนี้ด้วยเช่นกันก็มีร่มมาจำหน่าย 10เหรียญ
Okay.
เนาะ
She said video.
รายได้ทุกบาททุก
Video.
Video.
สตางค์สมทบ
Yep. Video ด้วย
ทุน
สอง
บูรณะซ่อมแซมวัดหมดเลย
สองเลย
อันนี้เป็นผ้าไตรบังสกุลจีวรเป็นธรรมเนียมไทยแต่โบราณ พอถึงเทศกาลวันสงกรานต์เราจะมีการทอดผ้าบังสกุลให้กับปู่ย่าตาทวดของเรา ทางรัฐบาลไทยจึงกำหนดให้วันที่ 14 เมษายนเป็นวันครอบครัวนั่นเอง วันครอบครัววันวงวานวันตระกูลของเราวันเราก็จะไปวัดแล้วก็ไปส่งน้ำอัฐิให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่เสียชีวิตไปแล้วแต่เราไม่มีอัฐิเราก็จะทอดผ้าบังสกุลเพื่อเป็นการอุทิศถึงท่านถึงคุณูปการของปู่ย่าตาทวดของเราเพราะฉะนั้นเราก็จะมีทั้งผ้าไตรมีทั้งทรายเนาะ ติดต่อขอบริจาคผ้าไตรได้ที่เต็นท์บริการ โดยไม่ออกลำไยแสนวันซึ่งมาในนามของวัดไทยสุชาดาธรรมจริกสังฆวิหารได้มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ การแสดงพร้อมนะ ก่อนที่จะมีการรดน้ำดำหัวเราจะมีการแสดงอีกชุดหนึ่ง นำโดย โยมจิดา จินดาหรือจิดาจิดา
Ready? Take a video now.
โยมจิดา
เอ้ายังไม่ได้เซ็ตเพลงเดี๋ยวกันท่าน Where is our iPad?
มาจากคณะรามนาฏศิลป์ไทยแดนกรุ๊ป LA จะทำการแสดงบายศรีสู่ขวัญชุดที่1แล้วก็แพรวากาฬสินธุ์แล้วก็เสริมเปิดวงใช่ไหม3ชุดรวดกันเลยนะติดกันเลยนะโอเค นี่เป็นการแสดงของคณะรามนาฏศิลป์ไทยแดนกรุ๊ป LA ถ้าวัดไหนบ้านไหนจะมีงานสมโภชอายุวัฒนมงคลงานบวชงาน บำเพ็ญกุศลต่างๆติดต่อได้ที่คณะลานนาฏศิลป์ไทยแดนกรุ๊ป LA ไปได้ทุกที่ขอให้มีค่าน้ำมัน นะก็ติดต่อได้เนาะ วันนี้จะมาทำการ